สวัสดีค่ะ ภาษาพังงาภูเก็ตวันนี้ ขี้พร้า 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 คือ ฟักเขียว
Wow.
จวนปาย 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 คือ ไขควง
Okay.
ขี้พร้า จวนไป ขี้พร้า จวนไป ขี้พร้า จวนไป ฟัก ไขควง ฟักไขควง กับความสนุกมากมาย ใน mahachai Channel เย้ สวัสดีค่ะ พบกันแล้วกับป้าพร คลิปนี้ป้าพรที่มาทำแกงจืดขี้พร้าใส่กระดูกหมู
แกงจืดขี้พร้า ขี้พร้าคืออะไรครับป้าพร
นี่ไงขี้พร้าภาษาใต้เขาเรียกกัน มันก็คือฟักเขียวหรือว่าฟักแฟง
อ๋อ ขี้พร้ามันก็คือฟักเขียวนั่นเองนะครับ
แกงจืดฟักเขียวใส่กระดูกหมู หรือว่า WinterMelon Soup with Pork Bone
ภาษาหลังด้วย
นี่นะคะ
Okay.
ขี้พร้าหรือว่าฟักเขียว มีประโยชน์มากมายเป็นผักพื้นบ้าน
เข้าใจแล้วนะครับ ขี้พร้าก็คือฟักเขียวเป็นภาษาใต้นะครับ คนใต้เขาเรียกติดปากว่าขี้พร้า และทำไมเขาเรียกว่าขี้พร้าครับป้าพร
สันนิษฐานว่าขี้พร้ามาจากฟักเขียวชนิดหนึ่ง แต่ว่าเขาเรียกรวมๆกันว่าขี้พร้า
มันก็เป็นผักริมรั้วนะครับ ประโยชน์มากมาย ลองไปหาประวัติกันดูนะครับ ขี้พร้ามาได้ยังไง
Okay.
แล้ววันนี้ป้าพรก็จะมาทำแกงจืดขี้พร้าใส่กระดูกหมูนะครับ ยังไงติดตามนะครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมี ขี้พร้าหรือว่าฟักเขียว ดูกหมู
กระดูกหมูหรือว่ากระดูกเอี่ยวเล้งนะครับ
รากผักชีกระเทียม เกลือ พริกไทยเม็ด ผงปรุงรส ซอสปรุงรส น้ำตาล นี่คือสูตรโบราณนะคะ แต่ว่าสูตรใหม่ป้าพรที่ใช้น้ำตาลกรวดกับเห็ดหอมเข้าไปกัน
โอเค
เริ่มต้นด้วย เราก็จะเอาขี้พร้าไปฝาน จะปอกจากหัวลงล่างเหมือนลูกกอนะคะ
นี่นะครับ เราก็เอาขี้พร้าหรือว่าฟักเขียวของเรามาปอกเปลือกก่อนนะครับ ก็ป้าพรถนัดแบบนี้นะ ก็ปอกแบบธรรมดานี่แหละครับ ฟักเขียวมีประโยชน์มากมายนะครับ เป็นพืชริมรั้วนะครับ ที่ราคาก็ไม่แพงนะ สรรพคุณมากมายนะครับ ฟักเขียวเป็น หลอดลมอักเสบช้ำในโรคหอบแก้ไอขับเสมหะท้องเสียแน่นเฟ้อฟกช้ำบำรุงทางเพศ ก็ลองไปหาอ่านกันดูนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ ช่วยแก้หิวได้แน่นอน
ลิดเปลือกเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมาผ่าเอาไส้มันออกนะคะ ผ่าอีกทีนะคะ ผ่าแบบนี้นะ
ทำของหวานก็ได้นะครับ ทำของคาวก็ได้
แล้วเราก็จะเอาไส้ออกแล้วก็ทำเป็นชิ้นๆพอคำค่ะ
คือหั่นยังไงก็ได้นะครับ ให้เป็นชิ้นๆพอคำนะ นี่ก็จะมีหลายแบบนะครับ นี่ของป้าพร แต่หลักๆก็ปาเห็นแบบนี้เยอะ เอา ไส้มันออกอย่างนี้นะครับ นี่
แล้วเราก็จี้คว้านตามใจชอบ
ก็ปั่นเป็นชิ้นๆนะครับ พอคำ สรรพคุณก็เยอะนะครับ เมล็ด นี่ส่วนกลางตรงนี้แก้ฟกช้ำได้นะ แกนในมันนะครับ เปลือกมันก็ไปต้มเป็นชาได้นะ สรรพคุณเยอะแยะนะครับ ราคาก็ไม่แพง
นี่นะคะเมื่อเราฝานเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปล้างนะคะ แล้วเราก็จะตั้งน้ำให้เดือด
โอเค
น้ำเดือดแแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไป
ใส่เกลือแกงลงไปนะครับ
แล้วก็ใส่ดูกหมูลงไปเลย
ก็เอาเอี่ยวเล้งของเราลงไปต้มก่อนนะครับ ต้องให้น้ำเดือดนะครับ แล้วก็ค่อยๆหยดลงไปนะ เดี๋ยวมันกระเด็น เพราะสูตรของป้าพรก็คือต้องให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ถึงจะใส่เนื้อลงไป มันจะได้รสขาวนะ ที่สำคัญก็คือเกลือนะครับ ต้องใส่เกลือให้พอดีกับจำนวนเนื้อนะครับ อันนี้ของป้าพรก็ใส่ไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะ โอเค แล้วเราก็ต้มให้เดือด
ผ่านไป15 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดแลกันเลย เราก็จะสอนเปลือกออกนะคะ พอเราสอนเปลือกออกเสร็จแล้ว เราก็จะใส่ รากผักชี กระเทียมลงไป
ใส่ไปทำไมครับป้าพร
ดับกลิ่นคาวหมู
อ๋อ กระเทียมกับรากผักชีนะครับ ดับกลิ่นคาว
แล้วก็น้ำตาลกรวด2ก้อน
แล้วก็สูตรของป้าพรจะใส่น้ำตาลกรวดนะครับ ใครไม่มีใส่น้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้นะ
พริกไทยเม็ด
แล้วก็พริกไทยเม็ดใส่ลงไปก่อนเลย แล้วก็ต้มต่ออีกสักพักนะครับ จะสังเกตได้ว่าของ น้ำซุปของป้าพรจะใสดีมากเลยนะครับ
Okay.
ก็แล้วแต่นะว่าสูตรแกงจืดของใครจะทำยังไงนะ จะเอาไปลวกก่อนหรือจะต้มพร้อมก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องใจเย็นต้มนะ น้ำซุปจะได้ไม่ข้นนะครับ เอาเราก็ต้มต่ออีกสักพักหนึ่ง
พอเดือดสักพักแล้วเราก็จะมาใส่เห็ดหอม
หอมมากเลยนะครับ
นี่นะคะเห็ดหอมนี่เอาไปแช่น้ำแล้วนะ
เราก็อยากจะใส่เห็ดหอมก็ใส่ได้นะครับ หรือว่าใส่แครอทก็ได้นะ
แล้วเราก็จะมาปรุงรส ผงปรุงรส
แล้วก็จะมาปรุงรสกันก่อนนะครับ ใครจะใส่แครอท ใครจะใส่ผักต่างๆก็ได้นะครับ แกงจืด
ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย
แล้วก็ใส่น้ำตาลอีกนิดหน่อยนะครับ เมื่อกี้เราใส่น้ำตาลกรวดไปแล้ว โอเค เห็นไหมครับ แกงจืดมันไม่ยากเลยนะครับ แต่ ก่อนที่จะทำอย่างอื่นนะครับ แกงจืดป้าพรนี่ทำสบายเลย ทำกินทุกวันนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ แกงจืดฟัก หรือว่าแกงจืดขี้พร้านี่ส่วนมากเขาจะชอบแกงกับไก่นะ แต่ว่าวันนี้เรามีเนื้ออยู่เราก็แกงกับเนื้อหมูก็ได้นะครับ เรามีเอี่ยวเล้งอยู่นี่ไปต้มทำน้ำซุปก็อร่อย โอเค ปิดให้เดือดอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวเราใส่ ขี้พร้าลงไป
เดือดแล้ว เราก็จะใส่ขี้พร้าลงไป
แล้วก็ใส่ขี้พร้าลงไปทีหลังนะครับ ที่เราหั่นมาเมื่อกี้ ก็กะประมาณนะครับ ใส่มากก็ไม่ดีนะ ฟักใส่มากมันจะหวานเกินนะครับ และมันจะบูดง่ายด้วย เราก็กะเอานะครับ แล้วเราจะปิดฝาให้เดือดอีกแป๊บหนึ่ง และก็จะชิมรสก่อนเสิร์ฟ ตอนนี้ฟักสุกแล้วนะครับ
เราก็จะมาชิมกันนะคะ
ต้องชิมอีกรอบนะครับ ก่อนจะเสิร์ฟ เพราะว่าขี้พร้าหรือว่าฟักมันจะคายความหวานออกมานะครับ
ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว
โอเค เอาแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย น่ากินมากเลยนะครับ นี่
เมื่อเราตักแกงเสร็จแล้ว เราก็จะมาโรยผักชี
โรยผักชีนิดหน่อยนะครับ
เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟเสร็จแล้วนะคะ แกงจืดขี้พร้าใส่ดูหมู
นี่นะครับ แกงจืดหอมมากเลย นะ ร้อนๆก็อย่าเพิ่งรีบกินก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฟักติดเหงือกนะครับ นี่ ก็เป็นแกงจืดธรรมดานี่แหละครับ เคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ที่ไหนครับป้าพร
อยู่ที่เกลือค่ะ เด็กๆไปทำตามป้าพรกันได้นะคะ ผมมันทำง่ายมากเลยค่ะ
โอเคนะครับ มันก็ไม่ยากอย่างที่ป้าพรว่านะครับ ก่อนที่จะแกงอย่างอื่นนี้เราต้องแกงจืดให้ถนัดก่อนนะ หรือภาษาใต้ว่าแกงให้ฉับก่อนนั่นเอง นี่นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอาหารใต้อีกแล้วนะครับ ก็คือเป็นแกงจืดขี้พร้านะครับ วันนี้ก็เป็นป้าพรเหมือนเดิมนะครับ แสดงโดยน้องชมนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้
ก็จบไปแล้วนะคะกับเมนูวันนี้ป้าพรก็ขอตัวลาไปก่อน
และป้าพรไม่ทำขนมหวานนะครับช่วงนี้
ป้าพรไม่รู้จะทำน้ำไร
โอเคนะครับ เพราะว่ามี FC บอกว่าป้าพรไม่ได้ทำขนมหวานหลายคลิปแล้วนะ
พอกันเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมไปติดตามป้าพรกันนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย คลิปใหม่ลงทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
โอเค
คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ